สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับกับช่างบ้านๆใครๆก็ทำได้คลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดู นี่นะครับ มารีวิวก็เลยก็แล้วกันนะครับรีวิว เจ้าตัว afr นะครับนี่หรือว่าเจ้าตัวเกจวัด AF นะครับนี่ อันนี้เนี่ยผมสั่งมาจาก Shopee นะครับก็ถือว่าใช้งานก็ใช้งานได้ดีนะครับใช้งานได้จริงนะครับราคาก็ไม่แพงนะครับ ราคาไม่ถึงพันด้วยซ้ำนะครับ ถามว่ามันใช้งานสู้กับแพงๆได้ไหมมันก็ใช้งานได้นะครับแต่ว่าไม่ได้เป๊ะแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าจะเอาแบบเป๊ะๆร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องซื้อของแพงๆนะครับเกือบเกือบหลักหลักหมื่นนะครับตัวนี้จะเป็น ของเกจวัด afr ของ ของจีนนะครับเอาง่ายๆนะครับนี่แต่ว่าผมจาก ที่ผมได้ใช้งานเนี่ยผมถือว่าใช้งานได้จริงนะครับนี่ ก็ มาดูนะครับอุปกรณ์ก็มีนะครับนี่เจ้าตัวเกจวัดตัวนี้แล้วก็สายที่เขาแถมให้นะครับแล้วก็นี่ เจ้าตัวเซ็นเซอร์นะครับนี่ เซ็นเซอร์ระดับรถยนต์เลยนะครับนี่ค่าสูงนะครับนี่ ต่อมาอันนี้ผมได้ต่อใช้งานมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็อันนี้มารีวิวก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ เอาอยากไปซื้อแล้วก็อยากจะลองติดตั้งเองเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยก็มาดู การใช้งานแบบคร่าวๆก่อนนะครับมารีวิวการใช้งานแบบคร่าวๆให้เพื่อนๆได้รับชมก่อนนะครับก็ ตัวนี้เนี่ย มีความสำคัญยังไงนะครับนี่สำหรับการ เจ้าตัวนี้เนี่ยสำหรับสายจูนคาบูนะครับเอาง่ายๆนะครับสายจูนคาบูที่ว่าสาย modify ก็แล้วกันนะครับ ส่วนมาก คนทั่วไปเนี่ย modify รถเป็นนะครับส่วนมากจะตกมาตายวิธีการจูนคาบูนะครับก็เร่งไม่ค่อย smooth นะครับ ก็นี่เลยนะครับมาแนะนำเลยนะครับตัวนี้เนี่ย ก็มาแก้ปัญหา วิธีการจูนคาบูเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันจะค่อนข้าง อ่าเป๊ะนิดหนึ่งนะครับก็อย่างน้อยเนี่ย ถ้าเราฟังจากเสียงดูจากหัวเทียนเนี่ยมันยังไม่ค่อยเป๊ะนะครับถ้าดูจากตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นค่า AF นะครับวัดค่าไอเสียนะครับว่าเผาไหม้สมบูรณ์หรือเปล่านะครับ ก็ อันดับแรกเนี่ย เจ้าตัวเกจวัดตัวนี้เนี่ย ก็จะมีวัดได้หลายประเภทนะครับก็อันนี้เนี่ยจะมีวัดโวลต์ก็ได้นะครับวัดค่า AF ค่าท่อไอเสียไอเสียก็ได้นะครับ ก็เจ้าตัวนี้เนี่ยราคาไม่ถึงพันนะบอกไว้ก่อนนะครับถ้าใครสนใจเนี่ย เดี๋ยวผมจะแปะพิกัดข้างล่างตรงนี้เข้าไปกดสั่งซื้อได้นะครับอ่ะทีนี้ มาดูนะครับ ทำไมต้องซื้อตัวนี้นะครับสาย Modify เนี่ยต้องซื้อเลยนะครับเพราะเราจะได้รู้นะครับค่าไอเสียว่า ของเรา Modify เครื่องแล้วเนี่ย การจูนคาบูของเราเนี่ยสมบูรณ์หรือเปล่านะครับ รถ ต้องการน้ำมันหรือเปล่าหรือว่า ต้องลดน้ำมันหรือเปล่าต้องดูจากตรงนี้เป็นหลักนะครับสำหรับสายเซียนๆแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับเขาจะรู้นะฟังเสียงเขาก็จะรู้นะครับแต่สำหรับมือใหม่เนี่ยสำหรับพวกเราเนี่ย ก็จำเป็นต้องต้องใช้นะครับเจ้าตัวเกจวัด AF นะครับ ก็ AF ของผมเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ สามารถวัดค่าโวลต์ได้นะครับแล้วก็สามารถวัดค่า AF ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะต่อไฟให้ดูนะครับเนี่ย อ่ะ นี่นะครับพอเราต่อไฟเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะแสดงเจ้าตัว ก็เรียกไงอ่า ไฟสีแดงตรงนี้ที่ว่าเขียนว่าโวลต์นะครับนี่ตรงนี้ นะครับ ตอนนี้เนี่ยนาทีแรกเนี่ยก็จะเป็นระบุค่าโวลต์นะครับเราก็สามารถดูค่าโวลต์ได้นะอันนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่ของผมเนี่ย สิบสองจุดสอง โวลต์นะครับทีนี้เนี่ยเราก็ปล่อยแบบนี้ก่อนสักพักหนึ่งนะครับ ถ้าไฟสีแดงนี้หมดดับไปเนี่ยก็จะเป็นค่า AF นะครับก็เดี๋ยวมาดูเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเทสให้ดูด้วยนะครับ อ่ะ รอสักประมาณ นาทีนิดๆนะครับก็ไฟสีแดงนี้ก็จะหมดนะครับเพราะมันกำลังส่งสัญญาณค่าไฟนะครับให้เจ้าตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้เนี่ย ให้ได้อุณหภูมิก่อนนะครับนี่เซ็นเซอร์นี้นะครับ จะเป็นเซ็นเซอร์รถยนต์เลยนะครับนี่ อ่ะ ทีนี้ พอไฟสีแดงดับแล้วเนี่ยก็จะเป็นวัด AF นะครับทีนี้ผมก็ได้ต่อสายเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ต่ออ่าเซ็นเซอร์นี่นะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้นี่ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับนี่ แผ่นกล้องให้ดูนะครับนี่ ตัวนี้เนี่ยเซ็นเซอร์ตัวนี้เนี่ยก็จะเดินสายมานะครับ ต่อเข้าตัวนี้เหมือนกันนะครับนี่ นะครับ อ่าทีนี้ มันอยู่เจ้าตัวเกจตัวนี้เนี่ยมันอยู่ในโหมดของวัด AF แล้วนะครับทีนี้ผมจะสตาร์ทรถให้ดูนะครับ อ่านี่นะครับ อันนี้เนี่ย สิบจุดศูนย์ นะครับต่อหนึ่งนะครับก็ถือว่ายังหนานะครับอ่ะ เดี๋ยวผมก็ดับเครื่องก่อนก็แล้วกันนะครับนี่ เดี๋ยวผมขออธิบายจากตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผม จะขึ้นภาพตรงนี้ นะครับก็เพื่อนๆก็ไปดูก่อนนะครับได้นะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ย อ่าจะเป็น เกจวัด AF นะครับค่า AF ของแต่ละน้ำมันเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยผมจะทิ้งตรงนี้ เพื่อนๆคอยดูนะครับเนี่ย ค่าน้ำมันของเบนซินเพียวเนี่ยก็จะอยู่ สิบสี่จุดเจ็ด ต่อหนึ่งนะครับ แล้วแก๊สเก้าสิบห้าหรือแก๊สเก้าสิบห้าแก๊สเก้าสิบเอ็ดเนี่ยก็จะอยู่ที่ สิบสี่ จุดหนึ่ง ต่อ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ อี ยี่สิบ เนี่ยจะอยู่ที่ สิบสามจุดห้า ต่อ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ อี แปดห้า เนี่ยก็จะอยู่ค่าที่ เก้าจุดแปด ต่อ หนึ่ง นะครับ เราต้องรู้ค่าก่อนนะครับ ค่าของน้ำมันนะครับ หรือว่าเราทำรถ modify เสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่าเราจะใช้น้ำมันอะไรนะครับ แล้วก็เราเซ็ตชุดเสื้อฝาเนี่ยใช้กับน้ำมันอะไรนะครับ อ่า อันดับแรกเราก็ต้องทำเครื่องให้เสร็จสับเรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็เพื่อนๆต้องรู้ก่อนว่าจะใช้น้ำมันอะไรนะครับ อ่า สมมุติของผมนะครับ ผมจะใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งนะครับ ก็ค่า AF ต้องอยู่ที่ สิบสี่จุดหนึ่ง ต่อ หนึ่ง นะครับ ถึงจะค่าสมบูรณ์ที่สุดนะครับ แต่นะครับ ถ้า แต่ถ้าเราจะเอาให้มัน performance ที่แรงนะครับ ก็มันต้องอยู่ประมาณ สิบสามจุดหนึ่ง ถึง สิบสามจุด สิบสามจุดหนึ่ง ถึง สิบสามจุดสาม ประมาณนี้ผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็จะอยู่ในเขาเรียกในโซนที่รถที่ได้พละกำลังเต็มที่ที่สุดนะครับ ก็จะเปลืองน้ำมันนิดนึง แต่ว่าค่า สิบสี่จุดหนึ่ง ต่อ หนึ่ง เนี่ยก็เป็นค่าที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ขี่ได้ประหยัดเผาไหม้สมบูรณ์นะครับ อ่ะ ทีนี้ เดี๋ยวผมจะต่อไฟใหม่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆก็แล้วกันนะครับ อ่ะ ผมจะต่อไฟใหม่ อ่ะ นี่นะครับ หลังจากที่ว่าเราต่อไฟเสร็จเรียบร้อย ก็อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ถ้าไฟสีแดงขึ้นตรงนี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยยังเป็น อ่า ค่าโวลต์นะครับ นี่ อันนี้เขาจะแสดงค่าโวลต์ก่อนนะครับ ต้องรอให้ไฟสีแดงดับหรือว่าหายไปก่อนนะครับ ถึงจะเป็นค่า AF นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขอหยุดคลิปแล้วก็ค่อยมาดูตอน อ่า เกจขึ้นตอนค่า AF ก็แล้วกันนะครับ อ่ะ ตอนนี้เจ้าตัวเกจตัวนี้เนี่ยจะวัดค่า AF แล้วนะครับ ก็ไฟสีแดงดับไปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาลองสตาร์ทดูนะครับ ตอนนี้ผมจูนแบบไล่แบบคร่าวๆนะครับ ก็อัตราเร่งก็ดีนะครับ ตั้งแต่ผมซื้อเกจวัดตัวนี้มาเนี่ย ก็ถือว่าไล่รถง่ายนะครับ อ่ะ มาดูนะครับ ดูคันเร่งนะครับ ดูคันเร่งนะครับนี่นะครับ อ่ะ ถ้า สิบจุดหนึ่ง หรือว่า สิบจุดศูนย์ เนี่ยมันค่อนข้างหนานะครับอ่าเราต้องจูนลดนมหนูลงนะครับลดนมหนูอากาศลงลดนมหนูน้ำมันลงนะครับให้มันค่ามันได้ที่ที่เราต้องการนะครับค่า power ของน้ำมัน เก้าสิบเอ็ด นะครับน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ สิบสองจุดเก้า ถึง สิบสามจุดสิบสาม ปลายๆหน่อยนะครับก็จะดีเลยนะครับตอนนี้เนี่ยผมกำลังไล่อยู่นะครับนี่ก็ประมาณนี้รถก็เดินเบาก็ดีนะครับนี่ ก็เริ่มโอเคลงแล้วนะครับนี่ นี่นะครับ อ่ามันจะขึ้นสิบเอ็ด ตอนนี้เนี่ยรถผมเนี่ยอยู่ในค่อนข้างหนานะครับนี่ อ่านี่แต่ว่าเราจะดูตอนรถอยู่นิ่งๆไม่ได้นะครับเราต้อง ติดตั้งตัวนี้เนี่ยให้อยู่ที่รถแล้วก็ลองขับไว้ด้วยนะครับเพราะ ผมลองแล้วนะอยู่ที่เดิมเนี่ยพอเราไล่ไล่ดีแล้วเนี่ยพอขี่เนี่ยมันไม่ดีนะครับเราเอาง่ายๆเนี่ยพอเราติดตั้งเสร็จเราก็ต้องลองขี่นะครับ อย่างพวก ช่างเซียนๆเขาขึ้นบนในโน่นะไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าเรา ช่างแบบใหม่ๆเนี่ยก็ต้องรอบนถนนก็แล้วกันนะครับแต่ว่าต้องระมัดระวังให้ดีนะครับต้อง ดูค่าให้ ตอนเวลาเราขับเนี่ยต้องค่าให้ได้ที่ว่าเราต้องการนะครับของอย่างยกตัวอย่างของผมเนี่ยผมใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดนะครับ ก็ผมจะไล่ให้อยู่ที่ สิบสี่จุดหนึ่ง ตอนหนึ่งนะครับแต่ค่า power ของน้ำมันเก้าสิบเอ็ดจริงๆเนี่ย ที่ว่า ให้พละกำลังที่ดีที่สุดเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ สิบสองจุดเก้า ถึง สิบสามจุดห้า นะครับก็จะเราก็ไล่ให้มันได้ สิบสามจุดห้า ก็แล้วกันนะครับ มันจะได้ power ที่ดีที่สุดนะครับเผาไหม้ก็เขม่านิดเดียวแต่ว่าให้กำลังที่ดีที่สุดนะครับของน้ำมันนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ ก็มารีวิวเจ้าตัวเกจวัด AF ให้เพื่อนๆได้ดูแบบคร่าวๆก็แล้วกันนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหน ที่ลองไปสั่งแล้วเนี่ย ยังติดตั้งไม่เป็นหรือว่าต่อสายไม่เป็นเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามานะครับอยากให้ผมทำคลิปต่อไปหรือเปล่าก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการ เดินสายไฟนะครับต่อสายไฟให้ถูกต้องนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ที่ว่ามารีวิวเจ้าตัวเกจวัด AF นะครับ เหมาะสำหรับ modify สาย modify นะครับสายจูนคาบูนะครับต้องสั่งซื้อตัวนี้นะครับเอาไว้ไล่แบบง่ายๆนะครับจะได้ไม่หลงทางนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนเห็นว่าคลิปแบบนี้มีประโยชน์หรือว่าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ